สาม
ก็สวัสดีค่ะหนูจะบอกเพื่อนๆค่ะ
อันนี้หุ้น tiph มีลักษณะเป็นขาขึ้นขาลงหรือ sideway
จะขาลงเลย
ตอบค่ะ ขาขึ้นขาลงหรือ sideway
สายเว
อืม ถูกต้องค่ะ แล้วก็ถ้ามัน sideway ตอนนี้มันก็คือมีการเก็บเก็บของอยู่ แล้วถ้าเกิดมันขึ้นไป แล้วมันย่อลงมา ย่อลงมาไม่กลับมาในกรอบ มีแท่งเทียนสีแดงสีเขียวอย่างนี้ซื้อไหมคะ
เธอ
ซื้อ เพราะว่าแท่งนี้คือแดง
แมงหลอกเขียว
เขียวคือแดง
แดงคือแดงหลอก
ใหญ่อะไรใหญ่กว่า เขียวใหญ่กว่า
เขียวใหญ่ติดแดงลง
เล็กกว่าปุ๊บก็จะขึ้น
เอ้ย ติดแดงลงติดเขียวขึ้น
อ่า ก็จะขึ้น ต้องรอให้กับทะลุให้ได้ก่อน ค่ะ สวัสดีค่ะ